สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้ว วันนี้ ก็มี 20 วิธีเปลี่ยนชีวิตให้เป็นสุข ข้อแรกเลยนะคะ ขอบคุณชีวิตทุกครั้งที่ได้ตื่นมาในตอนเช้า 2 อย่ายึดติดกับความผิดพลาดในวันเก่าก่อน ทำวันพรุ่งนี้และวันนี้ให้ดีกว่าเดิมนะคะ 3 อย่าหักโหมมากไป ทำตามกำลังที่เรามีนะคะ วิธีที่ 4 อย่าเสียเวลา อิจฉาคนอื่น คุณเองก็มีสิ่งดีๆไม่แพ้ใครนะคะ วิธีที่ 5 เมื่อเจอเรื่องแย่ๆ คิดเสมอว่ายังมีสิ่งดีๆ รอคุณอยู่เสมอๆนะคะ 6 ไม่ว่าคุณจะรู้สึกแย่มากขนาดไหนก็ตาม ให้คุณลุกขึ้นและกล้าเผชิญหน้ากับโลกภายนอกนะคะ 7 อย่าเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่น เพราะเส้นทางชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกันจริงไหมคะเพื่อนๆ วิธีที่ 8 อย่ามัวเสียเวลา คิดร้ายกับคนอื่น ทำตัวเองให้ดีที่สุดก่อนนะคะ วิธีที่ 9 งานไม่ได้ดูแลเราตอนป่วยนะคะ แต่ครอบครัวของเราต่างหากที่ดูแลเราจริงไหมคะ 10 มอบสิ่งดีๆให้คนอื่นทุกวัน 11 กำจัดสิ่งที่ไม่ได้เกิดประโยชน์ ไม่เกิดความดี ไม่เกิดความสุขออกไปจากชีวิต วิธีที่ 12 ยกโทษให้กับทุกๆคนกับทุกๆเรื่อง 13 ยิ้มกว้างๆ หัวเราะเยอะๆ 14 เราไม่จำเป็นต้องชนะในทุกความขัดแย้ง เราต้องอยู่บนความคิดต่างให้ได้นะคะ 15 คนอื่นจะคิดกับเรายังไงก็เรื่องของเขา ไม่ต้องไปสนใจ 16 หาอะไรทำที่เพื่อนๆรักชอบมีความสุขหลังเลิกงานทำนะคะ วิธีที่ 17 อย่ามัวคิดวิตกกังวลกับเรื่องที่เราไม่สามารถคอนโทรลควบคุมมันได้นะคะ 18 ทำบุญทุกครั้งที่มีโอกาส 19ไม่มีใคร เอาความสุขไปจากเพื่อนๆได้ นอกจากตัวของเพื่อนๆเองจริงไหมคะ และข้อสุดท้ายข้อที่ 20 เพื่อนๆต้องพยายามเรียนรู้อะไรใหม่ๆตลอดเวลานะคะ เพราะว่าความสุขไม่ได้อยู่ภายนอกเสมอไป แต่อยู่ในตัวของเพื่อนๆเอง หากเพื่อนๆอยากมีชีวิต อยากมีความสุข เพื่อนๆก็ต้องผูกชีวิตไว้กับจุดมุ่งหมาย ไม่ใช่ ผูกไว้กับคนหรือสิ่งของจริงไหมคะ ให้เพื่อนๆเอาความสุขไปผูกไว้กับจุดมุ่งหมายของเพื่อนๆนะคะ วันนี้เราทำอันนี้สำเร็จเราก็จะมีความสุข จริงไหมคะ วันนี้ทำงานชิ้นนี้เสร็จแล้วมีความสุขจังเลย วันนี้ได้เจอคนนี้อย่างที่เราอยากเจอมีความสุขจังเลย ก็ตั้งเงื่อนไขไม่ต้องยาก จริงไหมคะ ถ้าเงื่อนไขง่ายเราก็ทำสำเร็จได้ง่ายอยู่แล้ว ความสุขอยู่ล้อมรอบตัวเพื่อนๆนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผลิตคลิปดีๆออกมาด้วยอีกหน่อยนะคะ สำหรับการผลิตคลิปเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเพจฮันนี่น้ำผึ้งแท้ฮันนี่ก้อยจ้านะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ